พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 เวลา 17:13 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 ในการนี้ทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ทรงพระราชอุทิศไว้จำนวน6พระอารามประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วทรงหยิบเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าทรงถือเทียนนั้นไว้แล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถโดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้นเมื่อเสร็จการต่อเทียนแล้วพระราชทานเทียนชนวนนั้นให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนรับไปจากนั้นทรงกราบที่พระแท่นแล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบทรงรับโคมแล้วส่งพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถ3รอบ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6ทางจันทรคติเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธศาสนิกชนถือเป็นประเพณีสำคัญในการบำเพ็ญกุศลส่วนราชประเพณีนั้นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชามาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเวียนรอบพระอุโบสถครบ3รอบแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลาจากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลจากนั้นพระเทพวชิระเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขบูชากถาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระเทพวชิระเมธาจารย์ถวายอนุโมทนาเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศแด่พระราชาคณะที่ถวายเทศแล้วทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์4รูปที่สวดรับอนุโมทนาจากนั้นพระสงฆ์ถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรได้เวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมชมโคมตราและเทียนที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายเป็นพุทธบูชาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 จนถึงเวลา 20:30 น.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังรักษาการประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในการที่ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านถึงแก่อสัญกรรมจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 พระท่านนายโมฮัมหมัดมกเปรักษาการประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกรุงเตหะรานข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งจากการถึงแก่อสัญกรรมอย่างกระทันหันของนายไซยิด อิบรอฮิม เราะอีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกเที่ยวบินกลับจากการปฏิบัติภารกิจเหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจากการอุทิศตนอย่างแน่วแน่เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศและประชาชนชาวอิหร่านทั้งยังเป็นการสูญเสียนายฮุไซ อะมีอับดุลรอฮิยอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านอีกด้วยข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและประชาชนชาวอิหร่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตสำหรับการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดหอเฉลิมพระเกียรติ เวลา 9:04 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์เดกาจีจินเกาะเขตคลองสานโอกาสนี้ประธานมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มรางวัลทองคำและโล่รางวัลคุณธรรมศึกษาในฐานะที่ทรงมีพระวิริยภาพอันเป็นเลิศด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่สังคมมูลนิธิจึงได้ประกาศพระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ซึ่งทำงานด้านการเผยแผ่คุณธรรมได้เทิดทูนไว้เป็นแบบอย่างสืบไป จากนั้นทรงเปิดหอพระเฉลิมพระเกียรติซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น 3 อาคารเต็กกาเฉลิมพระเกียรติโดยปี 2558 มูลนิธิได้จัดซื้อที่ดินบริเวณด้านหลังเทววิหารและก่อสร้างอาคารเต็กกาเฉลิมพระเกียรติเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 โดยเป็นอาคารอเนกประสงค์ใช้ในกิจกุศลต่างๆของมูลนิธิเช่นโรงทานงานกินเจเดือน 9 มีห้องใหญ่หอพระห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์เต็กกาซึ่งงบประมาณได้รับบริจาคจากคณะกรรมการสมาชิกและผู้มีจิตศรัทธาโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานนามพระประธานประจำหอพระเฉลิมพระเกียรติว่าพระพุทธมหาไวยโรจนธรรมโมภาส จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาขององค์กรเต็กกาซึ่งมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์เต็กกาจีจินเกาะเป็นกุศลสถานหนึ่งของสมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กกาแห่งประเทศไทยทำงานด้านการเผยแผ่คุณธรรมสงเคราะห์ต่างๆตั้งขึ้นเมื่อปี 2495 ที่ทำการแห่งแรกตั้งอยู่ภายในวัดสมนานำบริหารสะพานขาวโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดมูลนิธิเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2496 ส่วนเต็กกาคือกลุ่มบุคคลที่รวมตัวกันโดยมีความศรัทธาและยึดถือในคำสอนแห่งคุณธรรมทั้ง 5 ศาสนาได้แก่พุทธคริสต์อิสลามเต่าและยูประกอบกิจกรรมสาธารณกุศลเพื่อช่วยเหลือคนในสังคม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรรูปเคารพของพระอรหันต์จี้กงที่ชาวเต็กกาเคารพศรัทธาเป็นพระภิกษุรูปร่างผอมสวมหมวกทรงแหลมบางไว้หนวดเคราสวมเสื้อผ้าหลุดลุ่ยถือพัดหรือน้ำเต้ามักมีท่าทางอารมณ์ดีคล้ายเมาตลอดเวลาเพราะนิยมฉันสุราแต่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกวีรพลอับดุลราริมเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและลอบยิงเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดนชุดรักษาความปลอดภัยครูชุดคุ้มครองตำบลเกียร์เหตุเกิดบริเวณบ้านอายามูหมู่ที่ 2 ตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ณ บ้านเลขที่ 122/2 หมู่ที่ 3 ตำบลมาโมง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของสมาชิกมัสลันแซะเห่งเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านลูโบเยาะหมู่ที่ 7 ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนสายเจาะไอร้องยานิงหมู่ที่ 2 ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ณ บ้านเลขที่ 27 หมู่ที่ 5 ตำบลบาเระเหนือ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสด้วย
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ห้องประชุมอาคารคชานุรักษ์อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสัตย์องคมนตรีประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดโดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานสถานการณ์ช้างป่าในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชารายงานแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ารายงานผลการดำเนินงานด้านการดูแลประชาชนความร่วมมือด้านงานวิจัยและหลักสูตรเยาวชนปัจจุบันดำเนินงานด้านการดูแลช้างป่าด้านการสกัดกั้นช้างป่าด้านการเฝ้าระวังป้องกันช้างป่าด้านการดูแลประชาชนและด้านงานวิจัยผลการดำเนินงานปี 2567 ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มีแหล่งน้ำและแหล่งอาหารของสัตว์ป่ากระจายอยู่โดยรอบมีการจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าพร้อมสนับสนุนชุดครุภัณฑ์ผลักดันช้างป่าและสนับสนุนงบประมาณให้กับเครือข่ายราษฎรเฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าส่วนการเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากช้างป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ประกาศใช้หลักเกณฑ์และวิธีการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่าพุทธศักราช 2567 เพื่อให้การเยียวยามีความเหมาะสมมากขึ้นและมูลนิธิได้มอบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วย จากนั้นเดินทางไปยังศาลาบ้านเขาจันทร์หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยทับมอนเป็นประธานในพิธีฝึกอบรมโครงการขยายผลการเรียนรู้เกี่ยวกับช้างป่าสำหรับเยาวชนคชานุรักษ์โดยเป็นเยาวชนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองประกอบด้วยนักเรียนจากโรงเรียนชำค้อพิทยาคมและโรงเรียนบ้านศรีรมันรวมทั้งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้นจังหวัดจันทบุรีได้แก่นักเรียนจากโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคารและในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏได้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรี
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567
ดิถีวิสาขบูชา คล้ายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ควรได้พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้พร้อมเพรียงกันบำเพ็ญบุญญกิริยา กระทำสักการบูชาพระรัตนตรัยเป็นกรณีพิเศษ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และทรงถึงพร้อมด้วยพระมหากรุณาคุณ สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้บรรลุถึงสุขประโยชน์ ตามควรแก่ธรรมานุธรรมปฏิบัติได้ ทั้งนี้ก็ด้วยพระปัญญาคุณ จึงควรที่สาธุชนทั้งหลาย จักได้มุ่งมั่นเจริญไตรสิกขา ตามรอยพระบาทของพระบรมศาสดา เพื่อความสมบูรณ์พร้อมด้วย ศีลสมาธิปัญญา บนวิถีแห่งอริยมรรค ขอจงอย่าประมาทมัวเมา เผลอปล่อยเวลาในชีวิตให้ล่วงผ่านไป เปล่าดาย โดยปราศจากอบรมเจริญไตรสิกขา หากแต่ควรตระหนักไว้เสมอว่า ชีวิตมนุษย์ เป็นของน้อย มรณะภัย อาจมาถึงได้ทุกขณะ ไม่จำกัดเฉพาะแต่เมื่อถึงวัยแก่เฒ่า แต่เท่านั้น ถ้าปล่อยขณะ ให้ผ่านไปโดยปราศจากศีลสมาธิและปัญญา ชีวิตนี้ก็นับว่า ไร้ค่าน่าเสียดาย เพราะฉะนั้น การระลึกถึง ความตาย หรือการเจริญมรณสติ จึงนับเป็นมงคล เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ มิใช่ เรื่องน่าหดหู่เศร้าหมอง หากแต่เป็นเครื่องช่วยระงับความโลภ ความโกรธ และความหลงให้สงบลง ทั้งยังช่วย ปลุกเร้าจิตใจ ให้เบิกบานหาญกล้า ที่จะบำเพ็ญคุณความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อบุคคล รู้จักปล่อยวางการยึดถือสิ่งทั้งปวงว่า เป็นตัวเราเป็นของเรา บุคคลนั้น ย่อมประสบสันติในใจตนเอง และย่อมแผ่ขยายอานุภาพ ไปเกื้อกูลสันติภาพ ในครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติต่อไป ดิถีวิสาขบูชาปีนี้ จึงขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ในอันที่จะพัฒนาตนเอง ตามหลัก ไตรสิกขา ให้ได้ชื่อว่า เป็นผู้ไม่ประมาท เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเปิดโอกาส ให้สันติสุขที่แท้จริง มาสถิตในจิตใจตน และสังคม สมด้วยพระพุทธานุสาสนีที่ว่า กาลทั้งหลาย ย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลาย ย่อมผ่านไป ชั้นแห่งวัย ย่อมละลำดับไป บุคคล เมื่อเห็นภัยนี้ ในมรณะ ก็พึงละอามิสในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสคารวา ขอพระสัทธรรม จงดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความเคารพในพระธรรมนั้น เทอญ